ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ห้า ธันวาคมวันดินโลก แล้วก็ปีนี้ก็เช่นกันครับ ห้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ รัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำคัญแม่งานคือกรมพัฒนาที่ดิน จัดงานนี้อย่างยิ่งใหญ่ และก็สมพระเกียรติของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทำให้ประเทศไทยเราได้รับรางวัลใหญ่รางวัลนี้ต้องเรียนถามท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะครับว่า ท่านนั่งปั๊บก็เริ่มงานใหญ่งานนี้เลยตำแหน่งนี้รู้สึกไงครับ
ครับ ก็มีความภูมิใจนะที่ว่าได้มารับใช้แผ่นดิน เรื่องดินหลังจากน้ำรับราชการมาไม่น้อยกว่า สามสิบเจ็ด ปีทำเรื่องน้ำนะครับ ก็ปีสุดท้ายของชีวิตราชการก็รับเรื่องดินถือว่าดินเป็นปัจจัยพื้นฐานของการเกษตรนะครับ ประชาชนเราจะกินดีหรืออยู่ดีขึ้นอยู่กับดินแล้วนะครับ ตรงนี้น้ำก็ถือว่าได้พัฒนามา เพราะดินทั้งหมดเองนะพื้นที่ประเทศไทย สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่ พื้นที่เกษตรประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านไร่ ท่านพวกเรารู้ไหมครับว่าดินเนี่ยมีประเภทว่าดินมีปัญหา ก็คือพวกดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินทรายจัด ดินตื้น หรือดินอินทรีย์เนี่ยถึง หกสิบ ล้านไร่
ครับ
ที่ต้องไปแก้ปัญหา หรือกระทั่งเรื่องการชะล้างของดินนะครับ ที่จะคำนวณมาทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบแปด ล้านไร่ด้วยกัน ตั้งแต่การชะล้างปานกลางลงมาอย่างเหตุที่เกิดขึ้นทางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเนี่ยเพราะปัญหาการชะล้างต้องมีการแก้ไข
ครับ
ถ้าไม่แก้ไขตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้มีการตกตะกอนทับถมปีละไม่น้อยกว่า หกร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร อันนี้คือปัญหาด้านดิน
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าดินดีน้ำดี อันนี้ไม่ต้องมีไม่มีปัญหา
ครับ
ดิน ไม่ดี น้ำดี อันนี้ต้องมาแก้ที่ดิน เพราะว่าพื้นที่อันคือดินไม่ดีน้ำไม่ดีด้วย หรือน้ำไม่เพียงพอด้วย อันนี้ประมาณสัก สามสิบเจ็ด ล้านไร่ที่ต้องเข้าไป
ครับ
นะครับ ตรงนี้ เพราะ อินทรีย์นะครับ ดินทุกอนูจะมีแร่ธาตุอยู่ ก็ต้องไปดูว่า เอ็น พี เค เป็นอย่างไร
ครับ
ขาดอะไร ตรงนี้ครับในหลวงที่เก้าขององค์ท่านพระองค์ท่านเนี่ยก็ได้ สละก็ท่านได้ทุ่มเทนะครับ ศึกษาทรัพยากรดิน
แล้วแล้วที่ว่าดินดีน้ำดีเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
ตรงนี้นะครับมีประมาณสัก สี่สิบ ล้านไร่ ก็คือในเขตชลประทาน
โอ้ อ๋อ
นะครับ เขตชลประทาน ในเขตชลประทาน สี่สิบ กว่าล้านไร่
อืม
รวมในที่แหล่งน้ำอื่นด้วยนะครับ เพราะในวันที่ ห้า ธันวาคมก็จะมีการ ระลึกถึงยิ่งปีนี้นะครับ ก็มีการเฉลิมฉลองพิเศษเลย วันดินโลกนะครับ และมีธีมในการจัดงานก็คือ Caring for Soil Caring for Soil นะครับ และมีเรื่องของ Caring for Soil Measure Monitor Manage ถ้าเป็นภาษาไทยคือใส่ใจมาตรฐานนะครับ ตรวจวัดจัดการดินดียั่งยืน
อืม
นะครับ ตรงนี้หมายถึงว่าเราต้องมาดูว่าดินเป็นอย่างไร ต้องมีการติดตาม มีการตรวจวัด มีการปรับปรุงลงดินนะครับ หรือกระทั่งเรื่องของน้ำด้วยนะครับ เพราะดินดีน้ำต้องดีด้วยนะครับ
ครับ
และในวันนี้เองวันที่ห้าที่ทาง ทางกรมที่ดินนะครับ กับทาง เอฟ เอ โอ ก็จะมีการมอบรางวัลให้รางวัลดินดินโลก ภาษาอังกฤษคือ King ภูมิพล World Soil Day Award นะครับซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมสารีริสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม ใช้ชื่อ พระฉายาลักษณ์ของเอ่อพระนามาภิไธยของในหลวงเลยนะฮะ
King ของ ใช่ครับ ก็มีการขอพระราชทานจากพระองค์ท่านนะครับ ตรงนี้ขนาดเหรียญก็ประมาณสัก สิบเซน
อืม
เป็นเหรียญเงินนะครับ ชุบด้วยทอง ถ้าดูตามรูปร่างก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ
โอ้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 
นะฮะ อันนี้
ถือว่าเกียรติเป็นเกียรติประเทศไทยอย่างสูงเลยนะฮะ
ใช่ครับ ก็จะมีการคัดเลือกโดยพิจารณาจากองค์กร นานาชาติทุกภูมิภาคของโลกมาพิจารณา ปีหนึ่งมีหนึ่งรางวัลนะครับ ตั้งแต่การ ตั้งรางวัลนี้มาครับ ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ก็มีการมอบไปแล้วครับ ปีละประเทศ ประเทศแรกก็คือจะเป็นประเทศบังคลาเทศนะครับ แล้วมีประเทศสหรัฐคอสตาริกา ประเทศอินเดีย ประเทศไนจีเรีย ประเทศเม็กซิโก และสมาคมดินและปุ๋ยแห่งประเทศไทย ก็คือประเทศไทยได้มาปีแล้ว
ครับ
ปีนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา ก็จะประกาศในวันที่ห้านะครับ
อ๋อ
แต่มีการประสานงานประเทศไหนจะมาต้องมารับรางวัล ปีนี้ก็เป็นที่ ที่รับรางวัลจากกรมสมเด็จพระเทพเป็นผู้พระราชทานให้
อ๋อ
นะครับ วัตถุประสงค์ของรางวัลดินโลกเนี่ยครับ ก็ทางประเทศไทยและ เอฟ เอ โอ นะครับ หรือเขาเรียกว่าองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ ได้ตั้งรางวัลขึ้นมานะครับ ก็มีขอพระบรมราชานุญาตจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
โดยวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อถวายสดุดีพระเกียรติคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ที่พระองค์ทรงศึกษาค้นคว้าวิธีการแก้ไขปัญหาทรัพยากรดินนะครับ หรือกระทั่งนำมาซึ่งความเป็นการกินดีอยู่ดีของเกษตรกร เพราะดินเป็นปัจจัยการผลิต ตรงนี้ทำให้หลุดพ้นจากความหิวโหยและความยากจน
ครับ
อันนี้เป็นสอดคล้องกับตัวการพัฒนายั่งยืนของสหประชาชาติเลยนะครับ ที่สำคัญเองก็อยากให้ทุกประเทศนะครับ ตระหนักรู้นะครับ ถึง การจัดการด้านดิน ทำอย่างไรให้ดินนะครับ ให้มีคุณภาพดี ซึ่งจะสร้างความมั่นคงไปสู่ด้านอาหาร ลดความหิวโหย ตรงนี้ครับ ทางสหประชาชาติเน้นย้ำตรงนี้เลย อีกทั้งให้หน่วยงานต่างๆ และองค์กรต่างๆครับ เสริมสร้างความรู้เรื่องดินไป ของประเทศไทยเองก็มีหมอดินอาสานะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคน
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับคล้ายๆกับตอน อยู่กรมชลประทานก็มีกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับตรงนี้
อ่าครับ
และในการจัดงานเนี่ยเราจัดเจ็ดวัน
อืม
นะครับก็จะมีเรื่องของนะครับนิทรรศการที่สำคัญคือในวันนี้กรมสมเด็จเทพเสด็จนะครับเป็นการสวดพระองค์เพื่อเฉลิมฉลองนะครับ วันดินโลกโดยในวันที่ห้าระหว่างเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นการเฉลิมฉลองโดยมีการถ่ายทอดสดกับต่างประเทศทั่วโลกเลยและมีทางซาอุดิอาระเบียนะครับเป็น ราชวงศ์นะครับมีการถ่ายทอดสด มาทางที่ ศูนย์อนุรักษ์ศูนย์วิจัยอนุรักษ์ดินและน้ำที่อำเภอปากช่องของกรมพัฒนาที่ดินนะครับนอกจากก็มีการเทศกาลเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการมีชีวิตนะครับมีกระทั่งเรื่องของอ่าอะไรครับแฝกหญ้าแฝกมหัศจรรย์นะครับจะเห็นว่าหญ้าแฝกเป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์เป็นโครงการพระดำรินะครับเพื่ออะไรครับแฝกเนี่ยเขาจะมีรากยาวหลายเม็ดเลย หลักการในการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับทำไงที่จะเก็บน้ำไว้ในดินเก็บดินให้อยู่กับที่ การว่าเก็บน้ำไว้ดินทำยังไงครับก็ทำฝายชะลอน้ำอยู่ตอนบนเก็บดินไว้อยู่ที่คือปลูกแฝก ให้ให้แฝกเนี่ยยึดโยงดินเอาไว้นะครับอันนี้ก็มีนิทรรศการมีชีวิตหรือกระทั่งสร้างดินสร้างชีวิต แม้กระทั่งเรื่องไมโครเรซ่าพารวยก็คือเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่ทำให้กระตุ้นเรื่องการอุดมการเติบโตของพืชนะครับหรือกระทั่งมีพันธุ์ถั่วนานาพัฒนาดินไทยที่สำคัญนะครับก็จะมีศูนย์ชีวภาพชุมชน ที่เราเคยได้ยินว่าพอดหนึ่งพอดสองเนี่ยครับก็จะมีจุลินทรีย์เชื่อไหมครับว่าพอดหนึ่งหนึ่งซองเนี่ยไปขยายเชื้อจุลินทรีย์
อ่าใช่ครับ
นะครับได้ถึงเท่าไหร่ครับหนึ่งหมื่นล้านเซลล์ เพราะกรมที่ดินมีมีอะไรครับมีกำลังกำลังเยอะมาก ถ้าเอาจุลินทรีย์ไปไปขยายเพื่อไปบำรุงดินนะครับแต่นี่
แจกฟรีไหมครับวันงาน
ฟรีครับแจกฟรีไม่ไม่วันงานไม่คือทุกเวลาแจกฟรีหมด
อ๋อ
ปีละสองล้านซอง
ให้ไปรับได้ที่ไหนฮะ
คือทุกสถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัดหรือที่กรุงเทพก็ได้นะตรงนี้ฮะเราก็มีหน่วยงานที่ผลิตและแจกให้ชาวบ้านนะครับหรือกระทั่งมีเรื่องของนิทรรศการการเกษตรมีการเรื่องของ
ทุกจังหวัด
นวัตกรรมในการบริหารจัดการน้ำโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับหรือกระทั่งมีเรื่องของ การเสวนาทางวิชาการมีกิจกรรม ดี ไอ วาย เนี่ยอยากจะเชิญเชิญเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องไปชมแล้วก็ใช้ประโยชน์จาก จากอะไรครับจากองค์ความรู้ต่างๆที่เราไปเผยแพร่นะครับโดยเฉพาะภาคการเกษตรเองเพราะความเป็นอยู่ของเราต้องอาศัยดินนะครับตรงนี้แม้กระทั่งว่าเราไปไหนบ้านเราก็ตั้งอยู่บนดินทำไงดินให้มีคุณค่านะครับท่านไปดูเทคโนโลยีมาเอาความรู้มาปรับปรุงบำรุงดินเพื่อจะปลูกผักสวนครัวไว้กินก็ได้ตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเราจะได้ เครือข่าย หรือกระทั่งเรื่องของนะครับ ไปดูชมธรรมชาติ เพราะที่ที่ดินของศูนย์วิจัยอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ยของทางกรมพัฒนาที่ดินที่นั่นนะครับที่ปากช่องเนี่ยมีถึงหกร้อยไร่
อืม
นะครับวิวสวยมากครับวิววิวพันล้านนะครับข้างหน้ามีเขาอากาศตอนนี้ก็น่าจะอยู่มาสักยี่สิบห้าองศา ช่วงอากาศเย็นก็มีการเอาไม้ดอกไม้ประดับทางภาคเหนือมามาประดับแล้วเสร็จมีพวกพืชผักที่มีสีสันต่างๆนะครับจะสวยงามหรือกระทั่งดูแปลงข้าวโพด หรือกระทั่งแปลงของมันสำปะหลังเอง เชื่อไหมครับหนึ่งไร่ได้ถึงสิบตันมันมันสำปะหลังนะเราใช้จุลินทรีย์เข้าไป แต่ที่สำคัญคือว่าจากดูสถิติแล้วเนี่ยมันสำปะหลังที่เขาปลูกกันนะจากสมาคมแป้งมันเนี่ย หนึ่งไร่ได้ได้สูงสุดแค่สามตัน
ครับ
แต่กรมพัฒนาที่ดินทำวิจัยได้ถึงสิบตันด้วยกันนะครับ
อืมครับ
เชิญชวนไปดูได้ครับตรงนี้ครับ
<laughs> แล้วงานวันดินโลกนะครับเหมาะสำหรับคนไทยทุกคนสำคัญคือผู้ที่สนใจเรื่องดินเรื่องน้ำและเรื่องสิ่งแวดล้อมและผู้ที่ต้องการจะหาอาชีพใหม่ๆหรือเติมเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆในอาชีพด้านการเกษตรตัวเองนะครับผมเชื่อว่าไม่พลาดวันนี้เราต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีใหม่หมาดๆของกรมพัฒนาที่ดินท่านทวีศักดิ์ธนเดโชพล แต่ที่ท่านพูดได้เยอะเนี่ยท่านมีตัวช่วยตัวไหนให้เป็นตัวช่วย
เพื่อนกันตลอดไปครับ
<laughs> ตั้งแต่อยู่กรมน้ำแล้วนะ
ครับ
มานี่ก็ยังพามันมา <laughs> ช่วยได้ทุกโอกาส <laughs>
ก็มา ช่วยโอกาสเลยครับเหลือบดูมั่งอะไรแล้วใช้เขียนใช้เขียนปุ๊บมันก็จะทำให้เราจำได้
อ๋อ อ๋อลายมือเราเองอะนะฮะ
ใช่
อืม <laughs> ขอบคุณท่านมากเลยครับ
ครับ
ข่าวดีดี กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง